الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วันนี้นะครับทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ก็ได้รับแจ้งจากบังกอมัสซึ่งเป็นบิลาลของ
มัสยิดอะลิสุนนะ
มัสยิดอาลีซุนนะห์นะครับว่ามีครอบครัวหนึ่งที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เนื่องจาก ผู้นำครอบครัวนะครับแล้วก็เขาได้สูญเสียไปแล้วก็มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งแล้วก็มีเด็กพิการด้วยใช่ไหมครับมีพิการด้วยแล้วก็อาชีพเป็นหลักแหล่งก็ไม่มีเลยพร้อมกับดูสภาพบ้านก็มีลักษณะที่ผุพังเป็นอย่างมากนะครับก็คือบ้านของนางแม่ว่า
พิการครับ
งากุลนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราได้มีท่านเลขา
ครับ
อนุการจากสำนักงานคณะกรรมการกับจังหวัดกระบี่มาร่วมด้วยมีทางนายกสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดกระบี่นะครับก็มาร่วมที่จะ ดูแลและก็ให้ความช่วยเหลือนะครับกับบ้านหลังนี้นะครับซึ่งก่อนนี้เราก็ไปดูสภาพกันนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ดูว่า สภาพบ้านมันเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเราก็ได้ทำเรื่องทำโครงการ ของความช่วยเหลือไปทางคณะกรรมการ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยฝ่ายสังคมสงเคราะห์ซึ่งท่านอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์นะครับซึ่งดูแล ฝ่ายนี้อยู่นะครับซึ่งท่านเองก็ได้ มาดูแลถึงสภาพความเป็นจริงในวันนี้แล้วนะครับในครั้งนี้บ้านหลังนี้นะครับก็ท่านก็เห็นสภาพซึ่งก็ได้รับความเห็นใจและอาจเป็นอนุมัติโครงการนี้ไว้แต่วันนี้เรามาดูอีกทีหนึ่งสภาพที่เขาไม่มีความพร้อมนะครับที่จะ ดำเนินการในเรื่องของทุนที่จะมามาซ่อมสร้างกับบ้านหลังนี้นะครับดูสภาพนะครับตรงนี้ซึ่ง ข้างล่างมันจะ มันจะผุพังเป็นอย่างมากและก็มีโอกาสสูงที่จะ ล้มคลืนลงมานะฮะเพราะว่าน้ำอะไรก็ถึงหมดนะครับน้ำขึ้นก็ถึงหมดนะครับซึ่งก็เราก็ดูนะครับเราก็ดูกัน ในสภาพพื้นบ้านนะครับก็ก็อยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ทำท่าจะหักแล้วนะครับ ทำท่าจะหักซึ่งซึ่งข้างบนนี้ก็จะมีคนแก่และก็เด็กพิการที่นอนอยู่นะครับ นะครับเราก็มาดูในภายในบ้านนะครับก็มีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับก็อยู่ในสภาพที่ น่าสงสารมากนะครับ
เลยนะเลยนะ เออของมัน
นะครับก็เป็นที่พิการนะครับ
อายุกี่ปีแหละ
ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีแล้ว
ยี่สิบสองปี
จือ
เอามือลงแล
นะครับ
จือจือ
อ่า ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผู้นำครอบครัวก็เป็น ผู้หญิงชราท่านหนึ่งนะครับก็ชื่อนางแม่หวาห้ากุลนะครับซึ่งดูแล
ค่ะ
สองคน
สองสองชีวิตอยู่นะครับก็
สองชีวิตนี่ลูกสาว
อันนี้ก็คือลูกลูกสาวใช่ไหมครับลูกสาวก็เป็นโรค
ก็ก็เป็นโรค
เป็นโรคซึมเศร้านะครับก็ไม่มีไม่มีความสามารถที่จะช่วยช่วยเหลือดูแลครอบครัวได้และก็กำลังหลักในปัจจุบันก็มีเฉพาะ
ซึมเศร้า ซึมเศร้า แม่ว่าคนเดียว
แม่หวาคนเดียวนะครับก็เลยว่า จาก เงินและก็สนับสนุนอื่นๆเป็น ที่ได้เข้ามาดูแลในครอบครัวมาจากทางไหนบ้างครับ
ได้จากได้มั้งว่าต่างให้ไฟไฟให้ได้มั้งไหมอ่ะ
ก็ให้แต่ว่าก็ไม่ให้มาเป็นนั้นระยะเดือนหนึ่งสักพันถึงพันตอนนั้นโดยมากด้วยมาตู้คุณจีแจงมา
อ๋อ
อืม
อืมอืม
ก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับและ
ใช่ใช่
คนรอบข้าง
ก็องค์กรต่างๆที่เขาเห็นถึงความเดือดร้อน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับโดยการประสานงานจากท่านบิลานนะครับ
ครับ
เวลาประจำ
ของมัสยิดอะลิซุนนะห์แห่งนี้นะครับก็ดูสภาพครับดูสภาพก็เป็นที่น่า
ครับ ครับ
สงสารเป็นอย่างยิ่งนะครับข้างล่างนี่ก็
ที่ว่านี่ปลูกมาแล้วนะติดติดไว้ ปลูกมาแล้ว
นะครับ
ปลูกมาแล้ว โอเค
แล้วก็ไปดูจากหลังจากสภาพด้านในเราไปดูข้างนอกข้างหน้านะครับเพื่อไปดู
แต่ขวดท่าเดียว ได้ได้
ฮะ ไปราคา
รายได้ก็มาจากตรงนี้นะครับก็จากมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านมีอะไรที่จะ มาฝาก ขายนะครับมาฝากขายไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นข้าวหมกเป็นข้าวเหนียวไก่อะไรเป็นต้นที่อยู่ในละแวกในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็เอามาฝากให้นางแม่หวา
อืม
ขายให้นะครับแล้วก็ จะได้กำกำไรวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพื่อที่จะดูแลครอบครัวนะครับเหมือนอย่างที่บอกมีลูกสาวคนหนึ่งก็เป็นโรคซึมเศร้าและลูกชายคนหนึ่งก็เป็น
นี่ใช่ใช่ใช่
พิการ
พิการ
นะครับเพิ่งพิการก็มาตั้งหลายปีแล้วนะฮะ
ยี่สิบสองปีแล้ว
นะครับ
ตั้งแต่กำเนิด
นะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเขาเสียไปนานเลยเนาะ
นานจังเลย
อ่าก็อาชีพที่เดิมๆที่ว่าเขาเลี้ยงดูครอบครัวกับพวกนี้พวกค่ายพวกนี้เนาะ
นี่แหละมาขายอ่ะนั่นน่ะ สิบบาทสองบาทนั่นเนาะ
สิบบาท
อืมอืม
อืม
สิบบาทก็สองบาทนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ดูแลครอบครัวนะฮะก็เป็นไปตามนี้นะครับก็เรียนทางฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นะครับของ กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็ช่วยดูแลและก็พิจารณานะครับให้ความช่วยเหลือก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ท่านอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ที่ได้ดูแลนะครับ และก็ได้รับการ อนุมัตินะครับเพื่อที่จะซ่อมเสริมสร้างและก็ตรงนี้เป็นการสร้างใหม่ใช่ไหมครับเป็นการสร้างใหม่
ครับผมครับ ครับ
นะครับซึ่ง พื้นที่ที่จะสร้างก็ เป็นพื้นที่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เป็นตรงนี้ตรงนี้เลยนะฮะและก็ครอบครัวนี้ถ้าหากว่ามีการสร้างและเขาไปอยู่ที่ไหนเอ่ย
เอ่อตอนนี้ผมได้ประสานงานนะครับ เอ่อเพราะว่าเป็นญาติกันด้วยนะครับห่างจากตรงนี้ประมาณสักห้าเมตรนะครับก็ให้ให้มาดูนิดนึงนะครับ
อ่าที่อยู่
นิดเดียวนะครับเพราะว่าต้อง
ที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง
ต้องเอ่อเอาคนพิการ แล้วก็เจ้าของบ้านมาอยู่เนื่องจากว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงอื่นลำบากนะครับ ตรงนี้บ้านบ้านนางเมหวานะครับ ประมาณห้าเมตรนะครับ ห้าเมตรบ้านหลังนี้ ตอนนี้ได้ประสานงานกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าให้มาอยู่เป็นการชั่วคราวจนกว่าบ้านหลังใหม่จะเสร็จนะครับ ระยะทางประมาณสามเมตรห้าเมตรเนี่ยครับบ้านหลังนี้ครับ
ครับครับ อ่าก็มันสะดวกที่จะนำพาคนพิการมาอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับสะดวกเพราะ
ครับผมโอเคครับ
นะครับ
แล้วก็
อย่า
พื้นที่ตรงนี้ เมื่อมีการก่อสร้างเรื่องเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆมีปัญหาหรือไม่ครับ
คือตอนนี้ทางเอ่อเอกสารส่งไปรอบแรกโดยโดยผ่านทางทางท่านอดิศรเนี่ย ผู้ใหญ่ได้เซ็นรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เนื่องจากพื้นนี้ตรงนี้เป็นพื้นที่เจ้าเจ้าเจ้าท่าเดิม
อืม
แต่ว่าเป็นที่ชุมชนพวกเราเนี่ยอยู่มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ทางเจ้าท่าเขาบอกว่าให้บ้านหลังเก่าเนี่ย
ครับครับ
สามารถซ่อมแซมหรือสร้างใหม่ได้นะครับแต่พอดีมันติดช่วงโควิด
อ๋อครับผม
สองปีนะครับเลยเลยพอมีโครงการที่นำเสนอที่ท่าน กรรมการ เสนอมาผมก็นำเสนอไป นะครับแล้วผมก็ตอนนี้ผู้ใหญ่เซ็นเรียบร้อยแล้ว
ครับผมครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเอาไว้หน้าสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าโครงการนี้นะครับทุกอย่างมันอนุมัติอยู่แล้วแหละนะฮะอนุมัติอยู่แล้วแหละแต่ว่า
ครับครับ
ข้อแม้มีอยู่ว่าเนื่องนอกจากนอกจากที่เป็นที่เป็นการสนับสนุนของของทางกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้างนะครับมีหน่วยงานไหนบ้างที่จะคอย
ครับ
support ดูแลช่วยเหลือเพิ่มเติมตรงนี้บ้างหนึ่งเอาโอเคแหละกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ก็เป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ทางสมาคมสตรีนำโดยนายกสาลินีนะครับก็ก็อาสาที่จะช่วยดูแลด้วยและก็มีทางชาวบ้านองค์องค์กร
ครับ ครับ ครับ
หมู่บ้านนะฮะองค์กรหมู่บ้านอาจจะเป็นอบต
ครับครับ อบตครับ
หรือว่ากำนันผู้ใหญ่ในแถบนี้นะเขาก็พร้อมที่จะดูแลตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
กำนันผู้ใหญ่ใช่ใช่ ใช่เพราะพอดีผมได้ประสานงานนะครับในเบื้องต้น เพราะว่าผมเองก็ได้คุยกับอาจารย์ประสานใช่ไหม
ไพศาลไพศาลไพศาล
ผมก็ ไปไปสารผมก็ได้ประสานงานกับกับ ทางชุมชนทางกรรมการหมู่บ้านนะครับว่า เราเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือครอบครัวนี้นี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเงินเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ได้คุยกันแล้วนะครับเราก็ support นะครับแต่ว่าเรื่องจำนวนเนี่ยเรายังไม่แน่นอนแต่ว่าเรา เราเนี่ยได้คุยกับผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ย ช่วยเหลือด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับ
โอเคครับผมครับครับครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณในเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับกับ พี่น้องผู้ยากไร้นะครับในนามขององค์กร
ครับ
นะครับกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ท่านเลขาวิรัตและเลมท่านวิรัตศรีมุนและก็ท่านสาลีนีนายกองค์นายกสมาคมมุสลิมะจังหวัดกระบี่นะครับผมเองอดิศรที่อยู่ในฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ขอขอจังหวัดกระบี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความกรุณาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านทั้งหลายได้รับการกรุณานะได้รับความกรุณาช่วยเหลือจากครอบครัวนี้ เป็นที่ต่อเนื่องจนกระทั่งแล้วเสร็จนะครับขอบคุณครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์